ถ้าคนจะเปย์อยู่เฉยๆเขาก็เปย์ค่ะโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆสายเปย์ก็คือพวกสายซิมจะเปย์ง่ายสุดครูตี๋จะบอกอย่างนี้นะ เราอยู่เฉยๆ แล้วผู้ชายเปย์ให้เราครูตี๋ให้ไปสังเกตนะผู้ชายที่พร้อมเปย์เราตอนนี้และพยายามจะเสนอเปย์ให้เรานะ เบ้าหน้าไม่ได้ทุกคนอาจจะอ้วนพุงพุ้ยอาจจะหน้าไม่หล่ออาจจะเตี้ยหรืออาจจะอายุเยอะอะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันมีตังค์มันพร้อมเปย์เรา แต่มันมีข้อเสนอแนะที่ว่าจะต้องเรียก เขาเรียกนะแลกเซ็กหรือแลกเวลาที่จะไปอยู่กับเขาถูกปะ นั่นแหละมันคือเลเวลมันห่างกันแบบนั้นฉะนั้นคำว่าถ้าคนจะเปย์อยู่เฉยๆเขาก็เปย์อ่ะมันใช้ไม่ได้มันมีราคาสูงที่ต้องจ่ายคือสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวคือ ถ้าอยู่เฉยๆเขาก็เปย์คือหล่อถูกใจฉันเลยแต่เขาก็มาเปย์มาน่ารักกับฉันน่ะ แล้วผู้ชายเลเวลสูงแบบนั้นน่ะเขามีตัวเลือกเยอะไหม เพียบมีตัวเลือกแบบเราเอาพูดง่ายๆถ้าสำหรับสเปคที่เราเล็งนะหน้าของเรานี่เรียกว่าหน้ามึนๆมองไม่ออกเลยว่าแม่งสวยหรือยังไงวะมันเหมือนแบบลิงไม่มีหางมันออกอารมณ์ประมาณนี้เนอะออกมาในสายตาของเขา เขามองและตัดสินอารมณ์ประมาณนั้นให้เรานึกพร้อมกัน นั่นแหละคือสิ่งนั้น ทีนี้สิ่งที่เราต้องการคืออะไรขอหน้าตาดีหน่อยแล้วก็เปย์ดูแลฉันเอ้าแลกด้วยอะไรเอ๊ะ ขอสวยขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหม คืออาจจะไม่ได้หล่อเทพบุตรไม่ได้เราเลงเอ้าสวยขึ้นกว่านี้มีก้นนะ มีชื่อเสียงนะ หาเงินเองได้นะ ผู้ชายที่หล่อและมีเงินด้วยเขาอยากจะเปย์ฟังให้ดีนะอยากจะเปย์ผู้หญิง ที่มีเงินหาเงินเองได้ ตรงนี้ถ้าเข้าใจเราจะเก็ตเลยคือ เดี๋ยวคุณตี๋บอกให้นะ ถ้าเราจะให้อาหารใครกินสักคนหนึ่งที่อาจจะมาเที่ยวหรืออาจจะมาอยู่แถวๆบ้านเรา แต่บ้านเขารวยอ่ะ แล้วลูกบ้านนั้นน่ะมาอาศัยกินข้าวหรือกินขนมบ้านเราเราจะเต็มใจให้คนนั้นกิน เพราะเด็กคนนั้นไม่จำเป็นต้องกินที่เราก็ได้แล้วเขาสามารถจะบินไปกินต่างประเทศเลยได้ไม่ต้องอาศัยขนมห่วยๆของเราเขามากินของเราเนี่ยเราก็รู้สึกดูดีเพิ่มปิติ ผู้ชายอยากเปย์ผู้หญิงแบบนั้น เธอไม่ต้องมาเอาเงินที่ฉันก็ได้แต่ฉันเปย์ จากที่ฉันต้องอยากจะเปย์แล้วเธอก็รับการเปย์ไม่ใช่เพราะว่าเธอขาดเงินไม่ใช่เพราะว่าเธอหิวเงินไม่ใช่เพราะเธอไม่มีเงินมี ฉัน ไม่ต้องเอาเงินจากใครไม่ต้องเอาของจากใครเลยแต่รับจากผู้ชายคนนี้ มันคือของมีค่าที่ฉันให้จริงๆมันมีของมีค่าที่ฉันให้และฉันยอมรับจริงๆเข้าใจอารมณ์นี้ให้ได้นะเว้ย และเคล็ดลับสำคัญไม่จำเป็นต้องรวยนะ แค่ทำเคล็ดลับนี้แค่ทำให้ผู้ชายรู้ว่าฉันไม่ต้องพึ่งพาใคร ฉันไม่ต้องรับการเปย์จากเธอแต่ไม่ใช่การหยิ่งหรือเหยียดผู้ชายว่าเธอแค่นี้จะมาเปย์อะไรฉันฉันไม่รู้สึก appreciate อะไรกับเธอไม่ใช่นะ เมื่อเราทำพลังงานนั้นได้ผู้ชายที่หน้าตาดีระดับหนึ่งแต่ไม่ได้รวยมากนะจะอยากเปย์เรา แล้วเราจะได้ทั้งสองอย่างคือผู้ชายพึ่งพาตัวเองได้ ผู้ชายหน้าตาดีสูงหล่อ มีคุณภาพ และอยากจะเปย์เราไปในตัว เก็ตใช่ไหม ที่เหลือเราเข้าไป support หลังบ้านเขาหรือเข้าไปดูแลช่วยเหลืออะไรบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่จะเจอพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเพื่อนๆเขาความสัมพันธ์จะทำให้อยู่ร่วมกัน ฟังอย่างนี้ ประโยชน์อะไรบางอย่างที่นอกจากเซ็กและอยู่ร่วมกันได้ มันจะทำให้เกิดความผูกพันที่ทำให้ผู้ชาย รู้สึกว่าอย่างนี้นะเขาหล่อก็ใช่เขามีตัวเลือกเขามีเงินใช่ ไม่เป็นไรอยู่ไปก่อน เดี๋ยวอนาคตอยากจะเปลี่ยนฉันค่อยเปลี่ยนก็ได้แต่ไอ้คำว่าอยู่ไปก่อนอีว่าอีกสักหน่อยไม่เป็นไรเนี่ยแวบเดียวมัน5ปี10ปีนะ นั่นน่ะเราได้ครองผู้ชายด้วย เวลาประมาณนั้น และถ้าไปยาวกว่านั้นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราได้ครองประมาณนั้น ครูตี๋จะบอกโลกนี้ไม่มีจักรวาลนี้ไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนวันหนึ่งถ้ามันเริ่มมันจะจบลง แต่ถ้าเราได้ประมาณลองคิดในหัวสัก3ปี5ปีคุ้มไหม ได้สเปคประมาณนั้นถ้าคุ้มลุย ตามนี้